บทที่ สิบห้า แรงบันดาลใจ และระบบอัตโนมัติ หลายๆคนกำลังพบว่าการดำเนินงานสู่ความสำเร็จไม่ว่าธุรกิจใดๆก็ตามนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างที่คิด ไม่มีความสำเร็จที่มีค่าใดๆจะได้มาโดยง่ายดาย ผู้คนเป็นหมื่นเป็นแสนต้องประสบกับความล้มเหลวทุกๆเดือน ส่วนใหญ่แล้วเขาคาดการณ์ว่าจะได้รับผลตอบแทนมากกว่าความเป็นจริง เมื่อเผชิญกับสถานการณ์ดังกล่าว เราเรียกอุปสรรค หลายๆคนพยายามทำงานนานขึ้น หนักขึ้น เพื่อพยายามพลิกสถานการณ์ให้เป็นไปตามที่เขาคาดหวัง หลายคนสั่งสมประสบการณ์ พัฒนาตนเอง และพัฒนาแผนการดำเนินงาน คนจำนวนน้อยจะเผชิญกับอุปสรรคนานับประการเป็นแรมปี กว่าจะฟันฝ่าไปถึงจุดที่เรียกว่าน่าพอใจ ขณะที่คนส่วนใหญ่จะยอมจำนน สูญเสียเงินลงทุน และยอมรับกับความพ่ายแพ้ ไม่เคยมีผู้ประสบความสำเร็จคนใดที่ไม่เคยประสบความล้มเหลว ไม่มีเด็กคนใดที่เดินได้โดยไม่เคยล้ม ผู้ประสบความสำเร็จ เพียงแค่เรียนรู้จากประสบการณ์ความล้มเหลวในอดีต และพัฒนาแผนงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมรับความล้มเหลว แม้ว่ามันจะเกิดขึ้นครั้งแล้ว ครั้งเล่าก็ตาม การกระทำดังกล่าว เราต้องมีแรงบันดาลใจในปริมาณมาก แรงบันดาลใจเป็นพลังที่ซ่อนเร้นอยู่ในผู้ที่ประสบความสำเร็จทุกคน เป็นส่วนประกอบที่สำคัญที่สุดในการดำเนินงานสู่ความสำเร็จ สมองของคนเราต้องการเครื่องกระตุ้นอย่างต่อเนื่อง และสม่ำเสมอ เช่นเดียวกับกล้ามเนื้อต้องการการออกกำลัง เครื่องยนต์ต้องการเชื้อเพลิง และต้นไม้ต้องการน้ำ เครื่องกระตุ้นใจมีขึ้นเพื่อทำให้คุณภาพของความคิดดีขึ้น สามารถดำเนินกิจกรรมต่างๆได้ยอดเยี่ยมขึ้น แรงบันดาลใจที่แข็งแกร่งต้องประกอบไปด้วยความเชื่อมั่นในสิ่งที่เรากำลังทำ นักขายที่ดีจะต้องมีความตื่นเต้นและความเชื่อมั่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าผลิตภัณฑ์นี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดในท้องตลาด แรงบันดาลใจเกิดขึ้นด้วยองค์ประกอบ หก ประการ หนึ่ง ความต้องการ ต้องการอย่างแรงกล้า ที่จะไปสู่ในที่ที่ต้องการจะอยู่ สอง ตัดสินใจ ต้องตัดสินใจในสิ่งที่เรามุ่งหวัง สาม ความตั้งใจ ตั้งใจที่จะปีนสู่ยอดเขา และไม่มีอะไรมายับยั้งความตั้งใจของเราได้ ทำในสิ่งที่ต้องทำ ซ้ำแล้วซ้ำอีก เพื่อไปให้ถึงยอดเขา สี่ วินัย พร้อมที่จะสละอะไรบางอย่างในการเดินทางสู่ความสำเร็จ ห้า เป้าหมาย มีเป้าหมาย หก ทิศทาง มีแนวทางการปฏิบัติที่เป็นไปได้ การทำงานในระบบเครือข่าย คือการแนะนำผลิตภัณฑ์และธุรกิจซ้ำแล้วซ้ำอีกอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ เราจะได้รับการปฏิเสธมากกว่าการได้รับการตอบรับ การปฏิเสธที่เราไม่เสียอะไร นอกจากกำลังใจ ในการที่จะประสบความสำเร็จ เราจะต้องรู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ ต้องรักในสิ่งที่เรากำลังทำ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ต้องเชื่อมั่นในสิ่งที่เรากำลังทำ ธุรกิจเครือข่ายที่ดีนั้น ได้รับการออกแบบแนวทางการดำเนินงานให้เป็นธรรมชาติที่สุด เพื่อสามารถใช้ได้กับคนหมู่มาก ทุกอย่างจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ หากท่านดำเนินการอย่างถูกวิธี หลายคนมีความใจร้อน หรือเพราะความเข้าใจผิด คิดรวยข้ามคืน จึงทำให้ทุกอย่างดูสับสนและวุ่นวาย จุดเริ่มต้นนั้น เริ่มจากผลิตภัณฑ์ที่มีผู้บริโภคอยู่แล้ว จากนั้นก็ชักชวนให้สมัครสมาชิก เพื่อสามารถซื้อสินค้าได้ถูกลง คุณภาพของสินค้าจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งยวด ขั้นตอนการดำเนินธุรกิจเครือข่ายตามธรรมชาติ ขั้นตอนที่หนึ่ง ท่านเข้ามาเกี่ยวข้องกับธุรกิจเครือข่าย เพื่อที่จะประหยัดเงินประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ในการซื้อสินค้าที่ท่านใช้อยู่เป็นประจำ ขั้นตอนที่สอง สินค้านั้นมีคุณภาพที่มหัศจรรย์ จนท่านต้องบอกต่อแก่บุคคลอื่นด้วยความเชื่อมั่น ขั้นตอนที่สาม หากท่านพบคนเพียงห้าคนที่แนะนำให้ใช้สินค้าเข้าร่วมธุรกิจนี้ เพื่อประหยัดเงินในการบริโภค และหากเขาเหล่านั้นแนะนำคนอีกห้าคน ท่านจะมีเครือข่ายเพิ่มอีกยี่สิบห้าคน ขั้นตอนที่สี่ หากคนยี่สิบห้าคนนี้แนะนำต่ออีกคนละห้าคน ท่านจะมีเครือข่ายเพิ่มอีกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคน ขั้นตอนที่ห้า หากคนหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคนนี้แนะนำต่ออีกคนละห้าคน ท่านจะมีเครือข่ายเพิ่มอีกหกร้อยยี่สิบห้าคน ขั้นตอนที่หก ขณะนี้ท่านมีเครือข่ายทั้งหมด เจ็ดร้อยแปดสิบคน และหากบุคคลเหล่านี้ซื้อสินค้าเพื่อบริโภค คนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเดือน หมายความว่ายอดเงินหมุนเวียนในกลุ่มของท่านแต่ละเดือน คือ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท หรือ สิบสี่ ล้านบาทต่อปี โดยปกติท่านจะได้รับผลตอบแทนในการดำเนินธุรกิจประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นเงิน สองแสนสามหมื่นสี่พัน บาทต่อเดือน แลกกับการแนะนำสินค้า และบอกวิธีการซื้อผลิตภัณฑ์ในราคาขายส่ง ศึกษาธุรกิจนี้ให้ดี หาองค์ประกอบของแรงบันดาลใจให้ครบ จากนั้นเริ่มเดินทีละก้าว ทีละก้าว ทุกๆวัน ถ่ายทอดสิ่งที่ท่านรู้ให้กับทุกคนในเครือข่าย หลายๆอย่างจะเกิดขึ้นตามธรรมชาติ หากท่านและทีมงานมีความเชื่อมั่นว่าสินค้านั้นดีจริง